ได้เลย บ๊ายบาย วันนี้หมอนัดมาฟังผลเลือด เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ เดี๋ยวจะมี <laughs> ไปเอาโน้ตบุ๊กเอาแล็ปท็อปไปไปทำด้วยเพราะว่า อืม แม่งเสือก format drive ผิด จะ format เอ่อ format mem ดันไป <laughs> format ได้ดีหารูปหายหมด รูปหายหมดเลย ทั้ง drive ก็ เดี๋ยวไปฟังผลเลือดก่อน หมอบอกให้กายภาพ คราวนี้เขาก็สอนท่ายืดท่าอะไรมาเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อยกลับไปน้ำแช่น้ำอุ่นแล้วก็นวดแล้วก็กายภาพ เพราะว่าผมว่าเป็นมาประมาณสี่เดือนเข้าใจ เข้าใจว่าเป็นเส้นเอ็นฉีกมาสี่เดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้หมอก็บอกเออคือไปหาหมออีกที่หนึ่งมาก่อนนั่นแหละเขาวินิจฉัยว่าเป็นเส้นเอ็นฉีกเพราะมันบวมบวมเยอะแล้วก็เดินไม่ได้เลยประมาณสองเดือน เดือนที่สามก็เริ่มใช้ไม้เท้าใช้อะไร แต่ตอนนี้โอเค เดินได้ปกติ ไม่ปกติเกือบปกติ น่าจะหายเร็วๆนี้เดี๋ยวจะได้มาทำงานแบบอยากที่อยากทำสักที เวรละ ถ้าเอ่อถ้าทำนี่ใช้เวลาประมาณวันถึงสองวัน แล้วคราวนี้เราใช้คอมตลอด อืม ใช้คำว่าซวยได้เลยนะแม่งเอ้ย ไม่รู้ทำไงเดี๋ยวปรึกษาภรรยาก่อนดีกว่า
I'll let you blow my mind.